อาต้อยสิมาพามาเบิง ต้นเบี้ยใหญ่เด้อจ้ะเด้อ อาต้อยก็สิเก็บจ้ะเก็บไปทำครีมมาร์กหน้าเนาะจ้ะเนาะ แต่ส่วนมากอยู่นี่มันสิเป็นหญ้าล้มลุกเนาะจ้ะ มันจะขึ้น มันขึ้นแซมเป็นหญ้าเบิ่ง ต้นเขาใบเขานี่สิอิ่มน้ำนิดๆเด้อจ้ะต้นอวบแต่ต้นน้อยเขานี่ ใบเขาสิน้อยลงนิดนึงเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะ อาต้อยว่าเป็นต้นพรมมิถ้าอาต้อยจำบ่ผิดนะพอดอกก็เป็นสีขาวที่จะดอกอันนี้ ออกสีขาวถ้าต้นเบี้ยใหญ่นะอาต้อยจำได้ว่า มันสีดอกมันจะออกสีเหลืองจ้ะมันสิมีต้น สีเขียวแนวนี่ กับลำต้นสีแดงเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวมาเก็บมาเก็บไปเรื่อย จ้ะมันกำลังแตก อาต้อยสิถอนทิ่มจ้ะเพราะว่ามันขึ้นเต็มสวนเบิดจ้ะ ฟังเสียงเด้อต้อยฮัก จ้ะ ต้อยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมานำใส่มือจับเอา เบิ่งนี่จ้ะต้นเขาอวบอวบ ประมาณนี้เลยจ้ะเบิ่ง งามเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้ะอาต้อยเอิ้นต้นเบี้ยใหญ่เนาะ แต่อาต้อยไปเห็นในช่องช่องหนึ่ง ช่องน้องหยังน้องบุ๋มบ่ เขาบอกว่ามันเป็นต้นพรมมิเพราะว่าอันนี้ดอกมันสิเป็นสีขาว ได้ยินเสียงหักบ่พี่น้องดังเปาะเปาะเปาะไหม ผู้ลางคนเขาเอิ้นผักเบี้ยใหญ่ลางคนก็เอิ้นผักโก่งโก่งบ่เห็นลูกแมวลงอยู่ แต่ต่อไปเบิ่งมาในช่องของ น้องปุ๋มสาวหยัง สาวกาฬสินธุ์หรือสาวหยังฮะ จำชื่อช่องน้องเพิ่นบ่ได้เนาะน้องบุ๋มน่ะเพิ่นบอกว่าเป็นต้นพรมมิ อาต้อยก็เห็นอยู่จ้ะเห็นในทีวีเมืองไทยเขาก็เคยลงอยู่หลายปีแล้วจ้ะต้นอันนี้ อ่อนๆ นี่พี่น้องจ้ะอาต้อยก็เก็บมาประมาณกำมือหนึ่งจ้ะ อาต้อยว่าเป็นต้น พรมมิเนาะพรมมิเขาเอิ้น เพราะอันนี้ดอกเขาสีขาวเด้อจ้ะเด้อ และใบเขาสิบ่ค่อยอิ่มน้ำเยอะปานใดจะเบิ่งใบเขาประมาณจังซี่จ้ะอันนี้ด้านหลังเขาเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็สิมีแบบต้นสีแดงเดี๋ยวเอาต่อที่น้ำอยู่ใส่เนาะ เอา นี่จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งจ้ะนี่ ต้นก็สิออกสีแดงเนาะ สีน้ำตาลนั่นแหละจ้ะ เขาเอิ้น อันนี้ดอกก็สิเป็นสีเหลืองเด้อจ้ะเด้อ มันสิมีสีเหลืองกับสีขาวในสวนอาต้อยนะ พออาต้อยคือว่าสีขาวนี่เขาเอิ้นดอกพรมมินั่นแหละเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พอถ้าเป็นดอกสีเหลืองก็สิเอิ้นผักเบี้ยใหญ่จ้ะ อันนี้เนี่ยต้นผักเบี้ยใหญ่ เพิ่นอาต้อยใส่เบิ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ ได้กำมือบักใหญ่หนึ่งจ้ะเบิ่ง อยากโซ่ อยากโซ่ ผู้ใดฮู้ก็อย่าลืมเด้อจ้ะ คอมเมนต์เข้ามาบอกอาต้อยแหน่ ผู้ใดที่ฮู้ แต่อาต้อยปีแล้วเนี่ยอาต้อยก็เก็บมากินเด้อจ้ะ อาต้อยเอิ้นผักเบี้ยใหญ่ แต่เบิ่งในคลิปแล้ว ที่เขาโพสต์กันมันเป็นสี ดอกมันเป็นสีขาวนะจ้ะ เขาบอกว่ามันเป็นต้นพรมมินั่นแหละจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจอาต้อยนะจ้ะ คลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก็แล้วจ้ะ หวัดดีจ้า